สวัสดีทุกท่านครับวันนี้การโปรแกรมมิชชั่นกับผมเกมเมอร์นะวันนี้จะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์นะผมสำหรับบางคนที่อัพคลิปลง YouTube นะแล้วไฟล์เนี่ยมีขนาดใหญ่เกินนะทำให้ลงช้านะ โอเคนะ แล้วบางคนมีปัญหาที่ว่าลงช้านะเป็น สองสาม ชั่วโมงเนี่ยแล้วพอมาดูอีกทีมันลงไม่ได้นะฮะ ซึ่งไอ้ลงไม่ได้นั้นก็อาจจะเป็นที่ผิดลิขสิทธิ์หรืออะไรนะฮะ ก็ อันนี้จะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์นะครับสำหรับที่ใช้โปรแกรม Bandicam ในการ อัดคลิปหรืออัดเกมนะครับผม ก็จะ ไฟล์มันจะเป็น เอ วี ไอ นะมันจะกำหนดมาให้นะผม ซึ่งไฟล์ผมแนะนำในการแปลง อ่ะทุกโปรแกรมเลยนะ ที่ผมแนะนำแปลงก็คือ เอฟ แอล วี ไอ้ที่ผมบอกว่า เอ วี ไอ นั่นก็คือ Bandicam นะ ว่าถ้าอัดเนี่ยมันจะกลายเป็น เอ วี ไอ นะอัตโนมัติต่อไป ถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ไฟล์ผมแนะนำ เอฟ แอล วี นะกับ ดับเบิลยู เอ็ม วี กับ เอ็ม พี สี่ นะ ซึ่ง เอฟ แอล วี นี่น่าจะ เล็กสุดนะฮะ ก็วันนี้จะมา แปลงเป็น เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะผม แล้วก็กดตรงนี้นะ กดได้ถูกนะ โอเค แล้วเพิ่มแฟ้มนะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่คุณเก็บวิดีโอไว้นะฮะ ไหนวะ ไหนวะ นี่ครับ โอเคนะ แล้วก็กดตกลงมาแล้วก็เริ่ม โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อัพโหลดช้าก็คือเน็ตของคุณนะ ผมอาจจะช้านะ ก็ จะไปเปลี่ยนเน็ตก็ได้หรือมาแปลงก็ได้นะผม ก็สำหรับวันนี้ก็ โอ้ยหนึ่งนาทีกว่าแล้วเนี่ย อ่านะ ก็แปลงไปนะ แล้วก็นี่ก็คือหยุดนะผม แล้วก็เริ่ม ก็คือหยุดอันนี้ก็คือแบบหยุด แบบสมมุติว่าเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันจะเหลือศูนย์เลย แต่พอหยุดชั่วคราวนะ มันจะหยุดชั่วคราว โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ มีอะไรก็ถามมากันได้นะ นี่ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ